ถ้าถ้าเรารักษาบ่ทันเด้พ่อ
ทางสาวท่านก็มีโอกาสตายได้คือกัน
อ๋อมัน
มันสิเป็นบีมันสิมีเลือดมีหยังปนออกมาข้าวเดี๋ยวจ่อย จ่อยลงเร็ว
อ๋อ
มันสิวูบลงเร็วเลย
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี ทุกผู้ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลเกษตรฟาร์มครับพี่น้องเมื่อนี้ก็ มีปัญหาครับมีปัญหาเกี่ยวกับงัวเด้อพี่น้อง ก็คือโรคขี้ไหลครับ โรคนี้ก็ วิธีสังเกตอาการ วิธีแก้ปัญหาครับ ก็มีครับผมได้สอบถามแพทย์ประจำตำบลครับ มันสิเป็นจั่งใดนั่นไปติดตามชมกันในคลิปเลยครับพี่น้อง ครับวันนี้ก็ให้ พ่อตาครับ พ่อตาซึ่งเป็นแพทย์ประจำตำบลบ่ครับพ่อตา มาฉีดงัวครับ หลังจากงัวตัวนี้มันขี้ไหลครับ ขี้ไหลแบบอย่างรุนแรงนะครับเนี่ยพ่อตาแล้วมาฉีดยาให้ครับ สาเหตุที่มันเกิดโรคแบบนี้มันเป็นโรคหยังพ่อตา
เสียต้องเสียมัน มันจะเกิดจากอาหารเป็นพิษ
ท้องเสียที่เกิดจากอาหารเป็นพิษบ่ครับ สาเหตุหลักๆกันบ่ครับเนี่ย สาเหตุหลักก็เกิดจากอาหารเป็นพิษครับ แล้วฉีดยาเข้าไปอย่างละจักซีซีครับเนี่ยพ่อตา
ยายี่สิบซีซี
อย่างละยี่สิบซีซีครับ
ต้นแล้ว
มันแค่อีหลี แค่คักแค่แน่ครับพุ่นน่ะ เขาต้องแก้ไม้จากเสือกกันเด้อพอ นี่ครับ แบบ ขี่ไหลจากแบบเป็นน้ำเลยครับคันมัน ผู้มากินเพียก็ถือกินเพียเลยครับแบบ
เบิ่งอีกมื้อนึงถ้าถ้ายังบ่หยุดนี่โทรหาไผอีกนะ
ไหลแบบรุนแรงครับ
เอายา
ต้องต้องสังเกตอาการบ่ครับ
เออต้องเอกอาการหลังจากมื้อนี้ไป
โดนโดนไปนะครับจักมือ
ประมาณฮอดมื้ออื่นพุ่นละไปเบิ่ง ถ้ามันยังขี้บ่แขนเดี๋ยวนี้สิได้ซ้ำยาอีกเบิ่งสิเอายามากรอกให้ ฮะ
อ๋อถ้าถ้าถ้าขี่บ่แข็งนี่ก็คือได้
เออ
ซ้ำยาอีกกันบ่ครับ
ซ้ำยาอีกแล้วก็สิหายามากรอก กรอก
หายามากอกอีก
อายุทิ้งเลย
อันขออนุญาตถามครับที่พ่อฉีดเข้าไปนี่เป็นยาอิหยังครับถ้าพี่น้องเพิ่นอยากรู้จักครับนี่
ตัวนี้มันเป็นยาแก้อักเสบลำไส้อักเสบนะแก้ท้องร่วงนะครับ
อ๋อ แก้ลำไส้อักเสบแก้ท้องร่วงครับ ครับพ่อตาฉีดเข้าไปแล้วก็คือได้ที่ได้เบิ่งอาการครับมื้อนี้มื้ออื่นพุ่นล่ะ
ผมตายแล้ว
ถึงตายได้
เงิน
เห็นบ่ครับ
หลายตัวเลย
บ่ เมื่อวานนี่ก็ปล่อยน้ำทงน้ำท่านี่นี่พ่อเนี่ยน้ำหน้านี่ครับดีๆเลย บ่ได้เอาหยังให้กินก็กินเฟืองกินหยังปกตินี่ล่ะ แต่ตื่นเช้าขึ้นมานี่อยู่ในคอกสิไปปล่อยออกมานี่ เอาเลยจวกเลยครับแบบ แบบไหลแบบบ่มีตอนในน้ำล้วนๆเลยครับ ข้าวตึงเลย ครับ แล้วก็หายพ่อตาครับว่า ก็ได้ลูกเด้อขอความรู้เรื่องโรคขี้ไหลเกี่ยวกับงัวเนี่ยครับบ่
บางเทื่อก็อาหารมันเป็นพิษนะ เกิดจากอาหารข้างน้ำบางเทื่อนะ
อาหารและน้ำบ่ครับ
เออเออเออบางเทื่อเป็นแบบนี้
อ๋
อาหารเป็นพิษ
อ
ทำให้ท้องร่วงได้ท้องเสียอย่างรุนแรงมึงข้าวมึงเขากินถือกินก็หู้ดอก
แบบรุนแรงคือกินเพียรุนแล้วบางนึงครับ
เออ
เอามาก
ถือกินแล้วก็หู้ดอก
บัดนี้ก็ต้องสังเกตว่าครับหลังจากที่ฉีดเข้าไปแล้ว
สังเกตสังเกตเบิ่งมันสิหยุดบ่เฮาเฮาฉีดยา มันสิหยุดบ่มันสิแขนบ่เออถ้าบ่แขนเฮาก็ต้องซ้ำอีกซ้ำยาอีกนะครับ
ซ้ำยาอีก
ซ้ำยาอีก
อ๋อ
เออเดี๋ยวก็ยากรอกพร้อม
บ่ฉีดกะกอกสองอย่างนี่บ่ครับ
อ่า เออบ่ฉีดไปกรอกสองอย่าง
แล้วจักมื้ออาการมันสิดีขึ้นครับนี่
บ่เกินประมาณจักสองอืมสามมื้อก็หยุดแล้วอยู่แล้วถ้า โตโตเคยเป็นมาเด้
ครับ
เคยรักษามา
ถ้าถ้าเรารักษาบ่ทันเด้พ่อ
ถ้ารักษาบ่ทันก็มีโอกาสตายได้คือกัน
อ๋อมัน
มันสิเป็นบีมันสิมีเลือดมีหยังปนออกมาคาวเดี๋ยวจ่อย จ่อยลงเร็ว อืม
อ๋อ
มันสิวูบลงเร็วเลย โรคตัวนี้
โรคที่คือจั่งโรคของคนนี่บ่ครับคือคือ
คือ อันเดียวกัน
คืออั่น
คือคนนี่ละ
คือขาดน้ำนี่บ่
แม่นล่ะอันน้ำเหลืองน้ำเหลือง
อ๋อครับครับครับ
อันนี้
วิธีรักษาเราก็บ่ฉีดยาก็ใช้ยากรอกนี่บ่ครับพ่อ
รักษา ยา แม่นแม่นล่ะ
โอ้ได้ความรู้จากพ่อครับพ่อเป็นปศุสัตว์ครับ
ประจำเป็น
ประจำตำบลเพ็ญเฮานี่บ่พ่อ
แม่น
อ๋อ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับครับ
นี่ครับพี่น้องหลังจาก ที่ฉีดยาแล้วก็ปล่อยมากินหญ้านำหมู่นำ มันนี่แหละครับ ก็บ่กินยังบ่ได้กินหญ้าดอกครับ กินหญ้าหลายๆครับ ขอบคุณขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับขอบคุณหลายๆครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อีกเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับกดกระดิ่งไปครับเด้อพี่น้องเด้อ จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับคลิปนี้สวัสดีครับ